วันนี้นะคะเราจะมาตัดเค้กกัน ซึ่งอันนี้เป็นเค้กวันเกิดที่พี่สมชายทำให้จะบอกว่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่
โอ๊ยจะบอกว่าอะไรปะ
วันนี้วันที่สิบหก
คือ มันหนักอะ่ะ
หนักมาก
มันหนักมาก
มากกว่าห้ากิโลด้วย
มากกว่า โอ้ยมากกว่าเยอะอะมากมากมากกว่าห้าโล ซึ่งปกติถ้าเป็นเค้กในเมืองไทยมันไม่หนักขนาดนี้นะ แต่จะมาดูว่าข้างในอะมีอะไร
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้นเลย เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นกุชชี่เค้กนะคะ
ระวังมือ
คืออีดอกกูสงสัยมากเลยว่าแบบ
เอาเอาเก้าอี้เอาขาออกก่อน
มึงทำยังไง
เอาเก้าอี้ออก ระวังมือ
โอ้โหอีดอก
ที่ไทยก็แบบนี้แหละ
ห้าหกโลอะประมาณ
เขาก็ต้อง เขาก็ต้องอ่ะ
มันใหญ่มาก แล้วมันคือแบบมันมันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียว คือมันหนักอะแต่ไม่รู้ว่าหนักอะไร อะไรอยู่ข้างในวะ
ขนมปังแหละ
ผัวซ่อนเงินไว้หรือเปล่า
หนึ่งล้านบาทอีก
หนึ่งล้านบาทไว้ข้างใน เพราะว่ามันมายืนรอกินเค้กอยู่ อุ้ยตัดแล้วหืมหนักมากเลย อยากรู้ข้างในมีอะไร
แข็งมาก
เหมือน
ช้อนตรงนี้ดิช้อนตรงตูด ช้อนตรงตูด เอาขาออกก่อนดิ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกให้ เออ ช้อนอย่างนั้นอะ
นี่
อู้
โห
โห
อีดอกสมควรจะหนักอะ่ะ
มันแน่นนะ แล้วก็ดูดูอันนี้
แน่นมาก แน่นมาก
ชิมดิ ชิมให้ ชิมให้ดูหน่อย
เค้กอะไร
อร่อยไหม
อืม เค้กอร่อย
แจกได้สามบ้านแปดบ้าน
แต่หนักมากอะ่ะ
เอาไว้ไปฝากเด็กหน้าร้านพรุ่งนี้ด้วย
ดูนะคะ เค้กหนึ่งชิ้น ใหญ่มากค่ะ
เอ้า ใครนั่น ติดใครก็ไม่รู้
คนนั้นใครคะ คนนั้นคือน้องมาเฟียโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ หลายคนบอกเอ๊ะมาเฟียตอนนั้นยังเห็นเป็นเด็กอยู่ ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้ว
Bye bye bye
สวัสดีครับก่อน
bye come
สวัสดีครับ
come ไม่สนจะกิน
นั่นไม่สนใจจะรอกินอย่างเดียว
มันใหญ่มาก
อืม เค้กอร่อยดี
ข้าง
กินด้วย
อุ้ยกินด้วย ครึ่งละห้ากิโลป่ะ
อ่ะ
เอา
ขอมอบให้กับคุณสมชายก่อนนะคะ
เอา อันนี้ใหญ่มาก
ถ่ายถ่ายพี่สมชายไหม
มอบนะคะถ่ายได้ค่ะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะ รับไปเลยค่ะ เค้กวันเกิดเมียค่ะ
กินหมดนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวถึงพรุ่งนี้
ไหนกินสิ อร่อยไหม
นี่ใหญ่มาก
ใหญ่ไป
ใหญ่
อีดอกปอกเทมปอกแตงโมเลย เอาไปฝากเด็กข้างบ้านหน่อย
แต่ขึ้นไปทำไม
ไม่มีจานใส่เอาไปฝากเบบีข้างบ้าน
หืม
เอาไปฝากเบบีข้างบ้าน
คนเดียวเหรอ
โบวี่บอกให้เอาไปฝากเบบีด้วย
โอเค.